สวัสดีทุกคนนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมา test clan ของพี่เจมส์นะครับ นะผมไม่รู้นะครับว่าผมจะผ่านหรือเปล่า แต่ผมขอให้ผ่านแล้วกันครับ มา พร้อมแล้ว โอ้ ศึก สอง เอ็ม ปะทะ ยี่สิบห้า เอ็ม นะครับ จะชนะหรือเปล่า คนแรกเลยด้วย มาเลย เดินไปหน้าคาเฟ่ตรงที่ test นะ เอาเลยพร้อม เดี๋ยวรอสัญญาณก่อน เอาคาบูชาขึ้นมาเลย รอสัญญาณ โอเค สาม สอง หนึ่ง โอเค เริ่มละ
จานลุยเลย ไป
สัญญาณมาแล้ว แล้วก็ โอ้ โอ้เอา skill พลาด เอา เอาเว้ย เอาเว้ย โห combo เดียว โห ครึ่งหลอดเลย
มา
มียี่ห้า เอ็ม ด้วย
เฮ้ยตึง
อุ้ยเจ้ายิงไอ้เหี้ย
โห แรงไปวัยรุ่น โอ้โห combo เดียวครึ่งหลอด เอา เอา โอ้ ตาย ตายไหม โอ้เรียบร้อย
โอเค นี่ไงโอ้โหโอ้โหกล้องโอ้โหกล้องโคตรตึงกล้องโคตรตึงกล้องโคตรตึงโอ้โหจังหวะนี้กล้องยังไงกล้องยังไงกล้องยังไง โอ้โห
จบไวไปเปล่าครับวัยรุ่น เออ
ได้อ๋อตึงเกินดอกน้องชายเดี๋ยวคนเมื่อกี้กี่
ก่อนขึ้น stream กูยังแพ้พี่ก้องอยู่เลย
M เดี๋ยวเอ่อยี่สิบสี่เดี๋ยวออกซื้อไปหน่อยนะครับอ๋อ โอ้ buff ยี่สิบ M มาสู้กับ buff สอง M อะลำบากหน่อยนะครับแต่ก็ขอบคุณที่เข้ามา test นะครับขอบคุณครับเดี๋ยวออกเซิร์ฟให้หน่อยนะครับ